บอกเลยว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงการที่ให้คนอื่นยืมชื่อเราหรือยืมเครดิตของเราไปกู้เงินหรือผ่อนสินค้าต่างๆจะมีผลกระทบกับเรายังไงบ้าง สวัสดีโบสวัสดีค่ะคลิปนี้โบจะมาแนะนำก่อนการเตรียมตัวการจัดไฟแนนซ์นะคะกับหัวข้อที่ว่าให้คนอื่นยืมชื่อเราไปกู้สินค้าไปกู้เงินเรียกว่าชื่อเราให้คนอื่นผ่อนมันเป็นยังไงแล้วมันมีผลกระทบแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะโบจะมีคำตอบให้กับลูกค้านะคะลูกค้าขาหนึ่งเลยนะคะลูกค้าขามีปัญหากับการจัดไฟแนนซ์ซื้อรถอย่างไรลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็คือจะต้องรู้ไว้เลยนะคะบอกเลยว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงการที่ให้คนอื่นยืมชื่อเราหรือยืมเครดิตของเราไปกู้เงินหรือผ่อนสินค้าต่างๆนั้นนะคะเราเรียกว่าชื่อของเราคนอื่นผ่อนแต่ถ้าเราต้องการจัดไฟแนนซ์ซื้อรถสักหนึ่งคันเนี่ยจะมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างหนึ่งเลยนะคะลูกค้าขาคิดเป็นภาระเพิ่มในระบบการผ่อนทันทีนะคะลูกค้าถ้าเช็คเครดิตแล้วธนาคารพบว่าเรามีภาระผ่อนตัวอื่นอยู่ชื่อของเราคนอื่นผ่อนธนาคารจะคิดเป็นภาระทำให้ลูกค้ากู้ได้น้อยลงนะคะหรือไม่ได้ฟรีดาวน์นั่นเองค่ะเครดิตเราเสียนี่แหละผลกระทบหลักๆเลยค่ะลูกค้าขาเครดิตเราเสียถ้าเช็คเครดิตไปแล้วนะคะธนาคารพบว่าถ้าการผ่อนเราไม่ดีไม่ตรงหรือมีค้างจ่ายธนาคารจะตีว่าเครดิตของเราเสียกู้ซื้อรถไม่ได้เลยนะคะลูกค้าขาดังนั้นถ้ากู้จากไฟแนนซ์ซื้อรถลูกค้าตรวจสอบคนอื่นที่ผ่อนสินเชื่อชื่อเราอยู่หรือผ่อนตรงหรือไม่ก่อนที่จะเข้ามาจัดไฟแนนซ์กับทางร้านนะคะเพียงเท่านี้เองค่ะลูกค้าก็จะได้รถจากทางร้าน ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ไปแล้วนะคะลูกค้าขาเป็นยังไงกันบ้างคะความรู้ดีๆสำหรับ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ที่มาฝากให้กับลูกค้าในวันนี้ค่ะโบไปก่อนนะคะบ๊ายบายเชื่อโบอย่าหลงไปเชื่อใครนะคะ